การโอนเงินเข้า แอปเป๋าตัง เปิดเครื่องแล้วก็ใส่ รหัสเข้าครับ รหัสเข้าเป๋าตังที่เรา ตั้งไว้นะครับ <coughs> แล้วก็มาที่ G Wallet นะครับ เสร็จแล้วมันจะขึ้นตรงนี้มานะครับ แล้วก็ อ่า เติมเงินครับ กดที่เติมเงินเข้า G Wallet ตรงนี้นะครับ อ่า ครับ เลือกธนาคารที่เรา เราจะเติมเงินนะครับ อันนี้ของ กสิกรไทยนะครับ เราก็จะช่องทางการเติมเงินจะกดที่ นี่ครับ K K พัดนะครับ มันจะมีขั้นตอนให้เติมนะครับ ขั้นตอนให้เติม เติมเงินนะครับ ก็หนึ่ง คัดลอกไอตัวรหัสตัวนี้นะครับ เนี่ยนะครับ รหัสตัวนี้กดตรงที่คำว่าคัดลอกนะครับ เสร็จแล้วคัดลอกเสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งคัดลอกไปแล้วนะครับ หน้านี้อย่าเพิ่งปิดนะครับ แล้วก็มาเปิด แอปพลิเคชัน ของธนาคารนะครับ แอปธนาคาร
สนับสนุนโดย Mobile Banking จากธนาคารกรุงเทพดีไซน์ใหม่ใครๆก็ใช้เป็น
รอสักครู่นะครับ แอปธนาคารมาแล้วนะครับ
สารที่เนื้อนุ่มในซอสมะเขือเทศเข้มข้นจากสามแม่ครัว เอฟ บี แบตเตอรี่รุ่น S Series ทนได้ใจพลังไฟสูง สมาร์ทปรับผ้านุ่มสูตรเข้มข้นพิเศษผ้านุ่มไร้กลิ่นอับชื้นหอมนานหอม Smart Active Fresh ยาแก้ไอตรา
มาแล้วนะครับ แอปของธนาคาร
คนป่าอาปาเช่
นะครับ ถ้าเราจำไม่ได้เราก็กลับไปที่ ช่องที่เขากำหนดว่า เราจะต้องทำตามขั้นตอนในการเติมเงินยังไงนะครับแบบนี้ครับ ช่องนี้นะครับ ก็ เปิดนะครับ แล้วขั้นตอนที่สามก็คือไปยังเมนูเติมเงินนะครับ แล้วก็ใส่รหัสนะครับ ไปเมนูเติมเงินนะครับ อันนี้ครับช่องที่สองของ K ครับ แอปของ K-Bank นะครับ เติมเงินนะครับ เติมเงินมันก็จะมี นะครับ ช่อง ตรงท้ายนะครับ มีคำว่า e-wallet นะครับ ถ้าเราไม่มั่นใจเราก็กลับไปดูอีกทีนะครับ นี่นะครับ มาในในหัวข้อที่สามนะครับ นะครับ ค้นหารหัสก็คือเอารหัสไปใส่ในที่ e-wallet ในขั้นตอนที่สามนะครับ ขั้นตอน e-wallet นะครับ ช่องล่างนะครับ ตรงนี้นะครับ แถวบนที่สองนะครับเกิดเข้าไปแล้วครับ แล้วก็จะมีคำว่า ข้างบนนะครับ ข้างบนก็มี G Wallet นะครับ พร้อม Pay e Wallet G Wallet นะครับ ข้างบนนะครับ ตัวนี้นะครับ อ่า ใส่นะครับ เสร็จแล้ว อ่า เสร็จแล้วขั้นตอนที่นี่ก็คือถ้าหากเรา จะไม่ได้กลับไปอีกทีนะครับ จริงๆก็คือเอา รหัสเอามาวางไว้เลยนะครับ รหัสมารหัสตรงไหนนะครับ มาดูนะครับ นี่นะครับ รหัสตรงที่คำว่าคัดลอกข้างบนแถวบนตรงนี้นะครับปึ๊บ อ่า เกิดคำว่าคัดลอกสำเร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาที่โปรแกรมนี้นะครับ เรา ตรงนี้ครับ หมายเลขของ e-wallet นะครับ กรอกหมายเลขนี้ครับ ตรงนี้นะครับ ใส่ตัวนี้ แล้วก็ถ้าหาก เราไม่พิมพ์มือเราก็กด วางนะครับ เสร็จแล้วเราก็โอนไปเลยนะครับ เอโอนไป แล้วก็กดตกลง นะครับ ลองดูนะครับ จะสำเร็จไหมครับ กดต่อไปครับ นะครับ อ่า ผ่านนะครับ นี่สำเร็จแล้วครับ กดยืนยันครับ มันก็จะเข้าไปแล้วนะครับ เข้าไปในบัญชี อ่า นะครับ เข้าไปในบัญชีตัวนี้แล้วนะครับ
ทีแรกมาคนเดียว เอาไม่จอดรถ
อ่า เสร็จแล้วนะครับ มาดู ดูประวัตินะครับว่า อ่า การเติมเงินนะครับว่ามีเงินเข้ามาไหมนะครับ
ครับ
ดูตรง ที่ตั้งค่ามีไหมครับ ตั้งค่านะครับ
นี่บุกรุกเข้ามาในพื้นที่ตัวบ้าน
ดูประวัตินะครับ ไม่มีครับ แต่ดูตรงไหนเอ่ยหาก่อนนะครับ
แค่เป็นคนคิดบวกแต่ไม่ได้พร้อมบวก เพราะถ้าพร้อมบวกแล้วออกไปข้างนอกเนี่ยโอ้ยบานปลายแน่
ที่เงินเข้ามา จ่ายสินค้าชำระไปรษณีย์นะครับเดี๋ยวดูนะกันนะครับ
เขามีปาของเข้ามาค่ะ
ร้านค้า
แล้วก็ ไอ้เนี่ยค่ะมาตะโกนด่าให้แฟนเนี่ยออกไปอะค่ะ
รายการย้อนหลังดูที่ครับมีไหม ไม่มีนะครับเดี๋ยว
ใช่ค่ะหนูเรียกตำรวจมา พอตำรวจมาสักพักหนึ่งอะค่ะ
เปิดเป๋าตังค์นะครับ
เหมือนแบบว่าเขาเห็นว่าตำรวจอะไปแล้วอะค่ะเขาก็ย้อนกลับมาอีก
ปึ๊บ ตรงนี้น่าจะมีครับ
แล้วก็ปาของเข้ามาอีกอะค่ะ มาหลายรอบค่ะ มาสองรอบแล้วทีนี้หนูก็เลยออกไปแจ้งความ พอออกไปแจ้งความกลับมาที่บ้านมานอนที่บ้านนะคะก็มาอีกตอนห้าทุ่มกับเที่ยงคืนนะคะ คุณแม่ ออกไปก็ บอกว่าอย่าทำเลย เด็กที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยเราก็บอกเด็กที่นี่ แม่ก็บอกว่าเด็กที่นี่เราไม่รู้จักหรอป้าอยู่มาสามสิบปีแล้วนะอะไรอย่างงี้ ไม่รู้จักป้าหรอ บอกให้กลับบ้านกันไปก่อนอะไรเงี้ยค่ะ แบบพูดกับเขาดีๆค่ะ
ล่าสุดก็แม่ผู้เสียหายไปแจ้งความที่สภ.เมืองสมุทรสาครเพจท่าฉลอมเรียบร้อยแล้วนะคะ
ดีฮะต้องแจ้งความครับอย่างนี้
เอาให้หนักเลยนะ
ไม่เข็ดนะครับท่านผู้ชมครับที่บุรีรัมย์นะครับมี สองหนุ่มฮะเขาก็มีอาชีพรับจ้างจับไก่นะ
ค่ะ
ก็เลยกินเหล้ากันหน่อยฉลองส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
อืม
เมาหนักฮะไปมาก็ทำร้ายกันเองนะครับ คนหนึ่งเนี่ยคว้าขวานขึ้นมาจามหัวเพื่อนบาดเจ็บสาหัสนะแล้วก็หนีไปนะครับคือพยายามจะหนีกลับไปที่บ้านอ่ะแต่ไปไม่ถึงนะฮะ
ค่ะ ทำไมคะ
ไปนอนอยู่บ้านคนอื่นนะเมาแหวอยู่เลย
อืม
นี่ตำรวจไปตามตัวนี่ครับ ไม่ต้องชงต้องช้ากันอะไรหรอกครับ
ค่ะจับได้โดยละม่อม
ดึงแขนขึ้นมาเลยเนี่ย
ลุกแทบจะไม่ไหวแล้ว
เมาแบบโอ้โหเนี่ยขวานจามหัวเพื่อนนะฮะนั่งกินเหล้าอยู่ด้วยกันทำงานด้วยกันนี่แหละ เพื่อนนี่เจ็บสาหัสเลย อายุห้าสิบสองแล้วนะครับชื่อว่าในเลี่ยม นามสกุลฮอตเนี่ฮะ
ถือว่าเสร็จนะครับ แล้วก็จบการ
ตำรวจมาคุมตัวได้นะครับสภ.
ทำแต่เพียงเท่านี้ครับ
เฉลิมพระเกียรติที่บุรีรัมย์